ขอบคุณครับ มาแม่สอดให้ไปสุพรรณซะแล้ว
คนแป๊บนึงนะเมื่อกี้
ให้ออกจากภาคกลางเลยสิ
เพื่อนมาหาเลย
วิ่งออกไปคุยกับเพื่อนแป๊บนึง
ขอบคุณครับ ยังไม่หายป่วยนะ
เอาให้ฮายา กุหลาบพี่น้ำมนต์กับผีเสื้อแม่ทองพรกับพี่เหมียวนะคะ
ก็ติดต่อเยอะแยะเลยติดต่อว่าไงบ้าง
ฝากแม่ฮายาตมอบนะคะ
เรื่องไหนดีโอเคตุ้มหูสวยนะ ระวังนะระวังนะ
ต้มหูสวยร้อยเดียวต้มหูสวย
ระวังตอนหลับระวังเดี๋ยวปล้น
ร้อยเดียวลูก
ขอบคุณครับ
บอกว่าอย่าใส่ของแท้หายแล้วหาไม่เจอ
ขอบคุณครับแม่ อาจารย์เขาจะเขาจะเอาแล้วเขาจะให้แล้ว
ซื้อของในโอท็อปนี่แหละใส่
คนเราอ่ะ อย่าไปขัดเขาเด็กคนเขาจะให้อ่ะ
เมื่อกี้คนเมื่อกี้ คุยกับหนูมาเป็นสิบปีแล้วหนูไม่เคยเจอเล่นแชร์กับหนูมาเป็นสิบปีเลย
อาสวัสดีแขกไปใครมาคนใหม่ๆด้วยนะฮะ มาฟังเพลงกันได้นะครับ
อยู่ฝั่งนู้น เมื่อก่อนเป็นเขาตุ๊กตาด้วย
ขอบพระคุณมากฮะ ขอบคุณครับ
ที่ทำเค้กทำร้านเค้ก
ขอบคุณจ้าแม่ขอบคุณจ้า
ไม่เคยเจอ
ซื้อบัตรคอนเสิร์ตยัง
บอกให้เขามาดูบอกก็เลยไม่ได้เอาแว่น
ไม่ได้ซื้อนะซื้อสิรออะไร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ขึ้นเหนือล่องใต้กันไปเรา
วันนี้มาไลฟ์ขายดีมากนะคะแม่แม่ทางเหนือนะคะมาต่อมาไลฟ์กับพี่ลินเพียบเลยนะคะ
ทำให้เหมือนเดิม ได้เลยได้เลยไปไปกันต่อจ้ะขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
พี่ลินขายดีเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ จีไอโกรฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายเสียดายนั่งร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนโห ต้องเดินเซโซพระบังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง เดี๋ยวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไปจำได้จำได้ โอ้ยอย่าซื้อหมูแห อย่าไปแม่มแล้วต้องมานั่งเจ็บใจและอีนางนามนบอกคนทั้งไทยมีผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป
น้ำปลาเป็นหวัดน้ำปลาไอ ไอเยอะเลย
อยู่อเมริกา แม่แม่ปรากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมันเห็นแผลเธอ เป็นนักเขาไม่เห็นหน้าสิ กลับมาทำไม จ้าขอบคุณจ้ะ มาคุณแม่มา มาเยอะไปมาเยอะไป คุณแม่ โอ้ยบอกแล้วบอกฟังมีผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากกินแฮมแล้ว มานั่งเจ็บใจละอีนางนามนบ่ควรทักไทยที่ผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่มปลาร้ากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม ขอบคุณครับนะฮะ